Mommy, water can go up there.
อือฮึ
What's that? See that?
อือฮึ
Can go up here too.
Slowly ลูก
I can use my brakes.
โอเค
My brakes are working.
อ๋อโอเค
Daddy buys another one so you can brake. See?
Oh really?
See? You can stop.
<laughs> เก่งมากลูกเก่งมากเวนตันเก่งมาก เก่งหลายเวนตันเนี่ย
Now it's going also
อืม
that side.
อือฮึ <laughs> มันเก๋าเลยบางมาหน่อย
See that?
เก่งจังเลยลูก
Before I can do it, but now I can do it.
อืม
Come back.
อือฮึอันนี้เขาเฮ็ดถนนใหม่บ่ทันได้เปิดเนาะเขาสิเฮ็ดแบบเป็นสวนให้คนนั่งอยู่นี่นะริมถนนแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้อยู่นี่อันนั้นอพาร์ตเมนต์สะพานอยู่หั้น
Did it!
<laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์เราสิพาวินตันไปเฮ็ดกิจกรรม แต่ว่า
See that?
สิไปกินข้าวก่อน
That.
อืม No, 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 not breakfast.
It become water because it's sunny day.
อืม Yes. ฮะ Pasta. Dip dip and then.
Not hot.
อืม Yummy. อืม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  Good. เก่งมากลูก วิว
Ah, there, mommy.
Thank you, my love. You're very nice.
But they come from here. That's bad. But
Okay ลูก
Allez.
Yes. Yes.
Jellyfish.
Yes, you know that, huh?
Jellyfish are waxy.
And the water there.
The ground.
Yes.
T'as vu?
Mais les lances comme moi.
Yeah. Oh, mommy, look at those fish there.
Oh, il est énorme.
Look at that. Look at the big fish.
Allez, on va.
ตุ๊กตุ๊กไปเต้นไปเต้น
The zoo. From zoo. They changed the zoo.
No, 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 no. Okay. You don't want me hold for you?
Yes, I do.
Okay. Oh, Winston pilot. Way.
Eating the sugar. Sugar on me there.
Oh. Huh?
Mommy, that's fun.
It's fun?
I'm cold.
Huh?
I'm cold.
You cold? So we finish now? You finish? If you go in the กลับมาหอดบ้านนะทุกคน สะพันไปกินอันนั้น สะไปกิน ว้ายความ ไปกินอาหารฝรั่ง บ่แล้ว <laughs> บ่แล้วเขาทุกคนสะพันมันข้างร้านอาหารฝรั่งมันมีร้านเฟอแหมทุกคน สะพันก็ได้ซื้อมาชิมเบิ่งว่ามันสิคือเฟอบ้านเฮาบ่หั้นนะ ถ้าแซ่บคือเฟอบ้านเฮานี่คือแบบว่าโอ้โห สะพันสิได้เที่ยวไปกิน กินบ่แล้วโอ้ยอาหารฝรั่ง ค่ะ สะพันสิกินหอยนั่นไหม หอยเอียง หอยหมู่อะแหมหอยแมงภู่อะแหม แล้ว เขาว่าเอียงหมู่หมู่หมู่ มันเอิ้นว่าหมูฟิตนะ สะพันบอกบ่เป็นนะคะ หมู่หมู่หมู่ เขาบ่เข้าใจก็เลยสั่งอย่างอื่นไปสีใส่ให้เขาเบิ่งเขาก็โอเค ก็เอาให้ก็จะ เอาให้ กินข้าวบ่แซ่บบ่อิ่ม เฝอ เบิ่งเส้นว้ายเส้นเป็นก้อนนะทุกคน ขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง วินตันกินไหม ซุป วินตันซุปเอาไหม ฮะ มีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ เส้นมันอืดอะแม่ เขาบ่ใส่น้ำมันนะ ซื้อใส่กล่องมาเขาบ่ใส่น้ำมันให้เอาบ่วินตันกินบ่ ฮะกินบ่ สวัสดีทุกท่านผู้ชมนะครับ เอ้าโอ้ยจะมาเป็นตะแพงแท้เนาะ มื้อนี้ถูกใจวินตันพาไปเที่ยว ดีใจวินตันดีใจแต่เว้าดีนำหม่ามี้เด้
Me want this.
อันนั้นเผ็ดเผ็ดลูก
Me want this.
มันบ่มีบักพริกอันนั้น ถ้าพันบ่มีบักพริกผง เบิ่งซิมน้ำก่อน <laughs> บ่คือ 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 ว้าย คือซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว หมี่ก๋วยเตี๋ยวมากิน ตำ โอ้ย เจ็บลูก มันเจ็บ โอ้ย คือบ่แซ่บอะ มันก็โอเคอยู่ แต่มันก็บ่ได้แบบว่าคือเฝอบ้านเฮาเลย มา กินไหม นี่นูโดลเนี่ย เส้นเนี่ยอะ โอ้ย ลูกเต้า เออ ก็ได้เนาะพี่ตัน อ่ะ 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 นี่ อ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม
Me want to gonna do, we gonna eat it. The other one there, and I want eat it, and I can do kiss. Let's see that.
คิสมาเคิร์สอยู่นะ
Yeah, my kiss.
มาคิดมาเคิร์สอยู่นะ เอาวะนี่ เอาวะ กินไหม
น้ำ
ฮะ มาเร็ว วินตัน วินตัน เดี๋ยวก่อน ผักโต๊ะล้มลงนี่ ฮะ แซ่บคักแล้วเนี่ย รสชาติมันก็โอเคอยู่ แต่มันก็บ่คือเฝอบ้านเฮา เอิ้นเฝอเขาสิแบบว่า เป็นเนื้อนะ แบบน้ำซุปแบบข้นๆ เข้มข้น เจ้มจ้นมากเลย ถ้าฟันกลับไปลาว ฉันจะฟันจะไปกินเฝอ เมื่อย
There's a bad dog.
หืม
There's a bad dog outside.
เอาไหมเนี่ย วินตันบอกว่าจะกินน้ำซุปว่าซั่น น้ำซุปก็โอเคอยู่ วินตันมา มาดูลูก
There's a dog, see them.
โอเคลูก เดี๋ยวก็ตกนะ โอ๊ย มาเดี๋ยว อันนี้ ซุปนี่อ่ะ เดี๋ยวทิชชู่มาให้มามีไป ทิชชู่ on the table ไป You want this? Meatball. ฮะ ใส่ได้เนาะ บักหำเนี่ยเนาะ ใส่ได้เรื่องเนาะ ไม่แซ่บหรอ อร่อยนะเกด